อ่านิกกี้อะค่ะ ที่เขาเป็นทางฝ่ายทาง ดี เจ ไอ วันนี้จะมีสองเรื่องค่ะ ที่เป็นเรื่องที่ว่าเอ่อหลักๆที่จะคุยกัน แต่ว่าเรื่องแรกเนี่ยเอ่อจะเป็นเรื่องของ instructor training ก็คือเหมือนกับเอ่อการสอนครูฝึก ที่ว่าเป็นอบรมเพื่อให้ได้ใบที่ว่าจะเป็นครูฝึกอะค่ะ แต่เรื่องนี้จะต้องนัดทางตัวแทนอีกทีนึง น่าจะเป็นประมาณเดือนหน้าค่ะ ต้องต้องต้องนัดสลับกันมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของวันนี้เลยจะเป็นเรื่องการฝึกสอนเอ่อผู้ใช้งานก็คือตัวลูกค้าของเราอะค่ะ จะเป็นใบที่ว่าเราไปฝึกสอนไปอบรมลูกค้า แล้วก็จะมีเป็นพวก checklist ให้เราอะติ๊ก คือเหตุผลที่ต้องมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วยอะค่ะ ก็คือเนื่องจากทางนโยบายของ ดี เจ ไอ อะค่ะ อยากจะให้มันครอบคลุมไปทั้งหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เอ่อเป็นการป้องกันทางฝั่งของเราเองด้วย ก็คืออย่างเช่นบางทีจะมีกรณีว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรแล้วลูกค้าจะบอกว่าอืมผมทางทางทางเราไม่ได้สอนลูกค้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราก็มีตัวนี้ก็จะช่วย save เราไปด้วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็จะพ่วงไปถึงเรื่องการบินพลเรือนด้วย เพราะว่าเหมือนทางการบินเริ่มจะก็เริ่มเข้ามามีบทบาทกับทางเอ่อโดรนของเราด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้เอ่อนิกกี้เขาก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเขาจะขอแนะนำตัวกับอ่าทางตัวแทนด้วยนะคะ Right, Nikki?
Okay. Hello, everyone. My name is Nikki. Sorry, I cannot speak Thai, <laughs> but I will need uh, Ping to translate for me. Uh, I'm the solutions engineer of D J I Agriculture. Uh, uh, my main job is to do the trainings and also uh, hear from you about your suggestion of the products and make it better.
ค่ะ ทางนิกกี้เขาก็แนะนำตัวว่าเขาเขาชื่อนิกกี้นะคะ แล้วก็เขาเป็นเอ่อ solution engineer ก็คือจะดูเกี่ยวกับพวกเอ่อตัวระบบหลังบ้านอะไรแบบนี้ให้พวกเราอะค่ะ แล้วก็จะต้องการแบบว่าเอ่อให้เราอะ feedback กับทางเขาได้ว่าแบบอืมเพื่อเป็นการพัฒนาตัวโดรนหรือว่าเทคนิค หรือว่าระบบต่างๆให้ดีขึ้นค่ะ เราก็สามารถ feedback กับทางเขาได้ด้วยเหมือนกัน
Okay, thanks, Ping. Um, actually, today, uh, thank you for your time here, and we have two topics. Um, the first one actually is the instructor training. Uh, M J G will invite you to have our instructor training in October, and uh, this is a requirement for sub-dealers also. And um, uh, this is important because after the instructor training, you will be a good teacher to educate the customers.
ใช่ค่ะเอ่ออย่างที่ได้ผิงได้แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ว่าเริ่มก็คือทางเราอะค่ะจะมีการเชิญเอ่อทางตัวแทนที่ยังไม่มีที่ยังเป็นรายชื่อที่ยังไม่มีผู้ฝึกสอนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นผู้ฝึกสอนเป็น good teacher ได้เอ่อเป็นเหมือนครูครูสอนครูสอนลูกค้าได้อะค่ะแล้วก็เอ่อตัวเนี้ยจะน่าจะโดยประมาณน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งวันทางตัวแทนอีกทีนึง เพราะว่าเป็นเอ่อที่นิกกี้ว่าก็คือค่อนข้างที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าอย่างน้อยๆในหนึ่งในหนึ่งตัวแทนของในหนึ่งที่ของเราอะค่ะหนึ่งตัวแทนของเราอะจำเป็นต้องมีต้องมีครูผู้ฝึกขออภัยค่ะค่ะ
Okay, and the second one is the uh, customer training. For the customer training, as I know, you are doing the uh, delivery training for the customers already. And uh, but for D J I, we are not sure uh, how many you did and how, uh, how you do it, or uh, it's good or not, something like this. So uh, from now on, uh, we will uh, ask you to uh, record some information uh, about the customer training.
โอ้ เบื่อว่ะ
ค่ะก็อย่างที่นิกกี้ได้แจ้งไว้ค่ะก็คืออ่าตอนเนี้ยคือเราเขาก็พอจะทราบมาอยู่แล้วว่าเราเคยมีการแบบสอนลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ด้วยความที่เขาอยากจะให้มันรัดกุมมากขึ้นนะคะก็จะมีตัวที่เป็น checklist of training มาให้เราอีกทีนึงก็คือเวลาที่เราส่งสอนลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น list มาให้เราติ๊กแล้วก็พอเราติ๊กครบหมดแล้วก็ <coughs> จะมีการลงลายเซ็นของครูผู้ฝึกสอนแล้วก็ทางของลูกค้าด้วยอย่างที่ได้กล่าวไว้เลยว่าเอ่อมันจะเป็นการ save ตัวเราเองด้วยค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยต้องเอามาเป็นหลักฐานให้ทาง ดี เจ ไอ ดูอีกว่าโอเคทางเราอ่ะได้ได้มีการส่งสอนลูกค้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าก็เซ็นรับทราบว่ามีการส่งสอนแล้ว
Okay, uh, uh, this is important, and, uh, and later, uh, as you know, we have D J I Academy, and the customers will get the certificate officially from D J I also. And so from now on, uh, we will see your performance to record the information. Uh, so, uh, hope for your good cooperation. And later, um, Ping will describe the details for you.
อืมค่ะก็คืออย่างที่เขาที่นิกกี้ได้บอกไว้อะค่ะก็คือเหมือนพอหลังจากที่เขาก็จะดู performance ของเราด้วยว่าทางแต่ละตัวแทนนะคะได้มีการส่งใบ แล้วก็ได้ทำตามที่เขากำหนดไว้ไหมเพราะว่าอย่างที่รู้ก็คือมันจะมี ดี เจ ไอ Academy ก็คือทางลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับด้วยว่าตัวเองได้ใบอบรมนะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะให้ทางตัวแทนนะคะ ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าจะค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลย
Okay, thank you, Ping. And uh, next, I will hand over to Ping to describe the details require your help to uh, to record information. Thanks.
โอเคค่ะ thank you Nikki โอเคเอ่ออันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะพี่วันนี้น่าจะไม่นานมากค่ะคือหลักๆเลยเนี่ยมันจะมีตัวเอ่อที่เป็น checklist of training เดี๋ยวสักครู่นะคะขอแชร์ โอเคจะเป็นตัว นี้ โอเค เนี่ยค่ะจะเป็นตัว checklist of training อย่างนี้ก็คือจะง่ายๆเลยเหมือนกับที่เวลาเราเคย เอ่อ เป็น delivery training ให้ลูกค้าก็คือเหมือนเหมือนการส่งส่งส่งเครื่อง ก็คือก็จะมีตามที่เราระบุไว้นี้เลยค่ะรุ่นโดรนที่เราได้ไปสอนลูกค้า แล้วก็ที่เขาเน้นหลักๆเลยจะเป็นวันที่แล้วก็เอ่อเป็นพวกแบบตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดที่เราส่งสอนลูกค้าค่ะเพราะว่าเหมือนกับเขาจะต้องการนำไปทำพวก research อะไรแบบนี้ด้วยว่าเอ่อจังหวัดไหนส่วนไหนมันจะมีการใช้งานโดรน มากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วก็พอเราไล่ลงมาเนี่ยค่ะก็คืออย่างอย่างตัวที่การนำเสนอผลิตภัณฑ์ การพูดแนะนำเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็คุณสมบัติต่างๆอะค่ะพอเวลาเราทำข้อนึงเราก็ติ๊กไปหนึ่งข้อแบบนั้นได้เลยก็คือเดี๋ยวพอหลังจากจบตรงนี้ผิงก็จะส่งที่เป็นตัว checklist อันเนี้ยให้พวกพี่ๆในกลุ่มก็คือสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ อืมเริ่มทำได้เลยนะคะพี่ แล้วก็อย่างพวกตัวการระบุชิ้นส่วนการเปิดใช้งานผลิตภัณฑ์ Smart App เอ่อ Smart ตัวแอป Smart Farm Remote ใช่ค่ะหลักๆจะเป็นเรื่องปกติเลยที่เราที่เราได้ทำแล้วก็มีการส่งลูกค้าในการสอนลูกค้าอยู่แล้วค่ะก็คือ เราสามารถดูได้ใน list ตาม detail นี้เลยแล้วก็พอเราไล่ลงมาถึงด้านล่างใช่ไหมคะมันจะมีตัวอ่าเนี่ยค่ะที่จะเป็นพอหลังจากการที่เราสอนลูกค้าหรือว่าประเมินลูกค้าทุกอย่างแล้วลูกค้ารับทราบติ๊กปุ๊บก็จะเป็นทางลายเซ็นของตัวผู้ฝึกสอนเองด้วยแล้วก็ เอ่อของทางตัวลูกค้าเองด้วย เพื่อที่ว่าจะเป็นการรับทราบด้วยกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะพี่เพราะว่าเราก็จะใช้สามารถ เอ่อเหมือนเป็นหลักฐานได้ว่าโอเคลูกค้ารับทราบทุกข้อนะแล้วทางเราก็มีการได้สอนลูกค้าไปหมดแล้วทุกอย่างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ว่าพอเวลาเราทำเสร็จปุ๊บมีใบพวกนี้เสร็จแล้วเอ่อทางตัวแทนนะคะจะเก็บเอาไว้กับทางตัวแทนเองก็ได้ เพราะว่าเอ่อตัวใบเนี้ยเวลาที่ลูกค้าจะต้องส่ง submit เข้ามาค่ะ มันจะเป็นการส่งผ่านลิงก์ ก็คือในลิงก์ตัวแบบฟอร์มจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ก็คือหนึ่งเลยเราก็จะใส่ชื่อของทางตัวแทนก็คือทางของของทาง dealer แต่ละเจ้าเองอะค่ะ แล้วก็ชื่อนามสกุลของลูกค้า แล้วก็ที่อยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่อยู่ฝึกอบรมตำบลอำเภอจังหวัดเหมือนเดิม วันที่ที่เราส่ง แล้วตัวที่ห้าเนี้ยจะเป็นตัวที่เราแนบไฟล์ของตัวรูป ตัวรูปใบกระดาษตัวนี้ค่ะ ที่ว่าเราให้ลูกค้าเซ็นแล้วมีหลักฐานเรียบร้อยพิสูจเราก็สามารถอัปโหลดลงมาในนี้ได้เลย ก็คือทางผิงก็จะ รวบรวมต่อแล้วก็จัดการให้ทาง ดี จี ไอ อีกทีหนึ่งค่ะ ทางพี่ๆมีคำถามตรงไหนบ้างไหมคะ ไม่มีคำถามเลยใช่ไหมคะพี่
อันนี้ต้องดำเนินการเรียบร้อยภายในกี่วันครับหรือว่า
อะไรนะคะพี่ขอขอขออีกรอบหนึ่งค่ะ
อันไอตัวส่งฟอร์มเนี่ยครับไม่แน่ใจว่าต้องดำเนินการให้เรียบร้อยมีกำหนดไหมครับภายในกี่วันตอนส่งมอบหรือว่าต้องให้เสร็จเดี๋ยวนั้นเลยครับ
เอ่อคือตอนที่เราไปได้วันที่เราได้ไปส่งสอนลูกค้าเลยค่ะ วันที่เราได้ไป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 สอนลูกค้าถึงหน้างานได้เลยค่ะพี่ก็คืออย่างลูกค้ามาซื้อวันนี้แล้วเรามีนัดส่งในอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ในในอาทิตย์นั้นนะคะพี่ก็คือในอาทิตย์ที่เราไปส่งลูกค้าหน้างานนะคะเราก็สามารถประเมินของลูกค้าได้เลยตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดมาได้เลยค่ะพี่
ครับหมายถึงว่าตอนไปส่งหน้างานอาจจะภายในวันอาจจะทำไม่ทันพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไร
อ๋อได้ค่ะพี่ได้ก็คือขอแค่ว่าเป็นวันที่ที่มันตรงกับวันที่เราไปส่งลูกค้ามาค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่พี่ท่านอื่นมีคำถามอีกไหมคะ
For example.
ค่ะ ก็อ่าเมื่อกี้นิกกี้เขาเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งก็คือที่เขาเพิ่มเติมมาก็คือเหมือนกับว่าเขาจะการอ่าการดู performance ของเราอะค่ะ ตอนเนี้ยจะเป็นตั้งแต่ที่เขาจะดูเน้นๆเลยก็คือตั้งแต่จนถึงเดือนสิบนี้ตุลาพฤศจิกาโอเค จะเป็นเดือนพฤศจิกาค่ะ ก็คือที่เขาจะเป็นช่วงที่เขาจะต้อง checklist เหมือนกับเขาบางที เขาจะมีกำหนดบางทีมาสามเดือนสามเดือนทีหรืออะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะเช็คทุกสามเดือนก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือเราทำทุกครั้งที่เราไปสอนลูกค้าเลยก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็จะดีกว่า เพื่อว่าเวลาที่ถึงเวลาแล้วอ่ะเวลาที่เขาทางดีใจถามมา เพราะเขาอาจจะดูจากระบบการที่เราเข้าไปขายหรืออะไรแบบนี้อะค่ะ ก็คืออาจจะถ้ามันไม่ตรงกันอาจจะมีคำถาม มันอาจจะมีคำถามมาถึงเราก็ได้ เพราะฉะนั้น เลยแนะนำว่าเออเราทำเราทำเราทำตลอดดีกว่าค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องลืมด้วย พี่พี่มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
รบสวัสดีครับรบกวนสอบถามเพิ่มเติมครับ
ได้ค่ะพี่สอบถามได้เลยค่ะ
อันนี้ต้องทำย้อนหลังด้วยไหมครับที่ส่งมอบไปแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้ครับ
เอ่อเหมือน เหมือนทางเขาเพิ่งจะแจ้งมาค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนสอบถามสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะเอ่อเหมือนเมื่อกี้ทางนิกกี้บอกว่าเอ่อมันจะเริ่มตั้งแต่สิงหาค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นลูกค้าของตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา ถ้าเราจำพวก detail หรืออะไรของลูกค้าได้ก็สามารถลงได้ค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมีติดปัญหานิดนึงก็คือทางตัวแทนอาจจะต้องเอ่อนำใบไปให้ลูกค้าเซ็นอีก ซึ่งถ้าลูกค้าเอ่อถ้าทางตัวแทนสะดวกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอ่อวันนี้เพิ่งได้มีการแจ้งมาก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ทางตัวแทนสะดวกเลย ก็คือถ้าจะทำตั้งแต่เดือน ย้อนไปถึงเดือนสิงหาก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เหมือนที่เขาได้แจ้งไว้ก็คือต้องเริ่มตั้งแต่เอ่อถ้ากลับไปที่สิงหาได้แล้วก็ก็คือทำไปตลอดเลยอะค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งของการดู performance ของตัวแทนด้วยว่าแบบคือทำตามที่ข้อกำหนดอะไรเหล่านี้ได้ไหมอืมถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ว เดี๋ยวผิงจะขอส่งต่อให้นิกกี้เขาสักครู่นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีคำถามหรือว่าอะไรอีกหรือเปล่านิกกี้ you wanna say?
ขอบคุณค่ะ and thank you, and and uh, we will look forward to you your uh, feedback about your uh, customer trainings. And now uh, we will uh, hand over to Ping again to see any other topics. Yeah.
โอเคค่ะ ทางนิกกี้เขาก็ขอบคุณที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้feedback กลับมาตามที่ที่ดีอะค่ะ ตามที่ ดี เจ ไอ เขากำหนดไว้เอ่อแล้วเอ่อมีอันนี้มีแจ้งเข้ามาเรื่องหนึ่งด้วยอะค่ะพี่ก็คือขออนุญาตแจ้งเป็นเรื่องรถโชว์อะค่ะพี่ก็คือเหมือนทางอันนี้อันนี้ผิงเข้าใจทางตัวแทนนะคะ ที่ว่าเวลาเราไปออกงานรถโชว์หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะเอ่อที่ต้องแจ้งเลยก็คืออย่างที่เช่นว่าบางทีเราไปออกงานที่เป็นงานใหญ่ใช่ไหมคะพี่เป็นงานใหญ่ที่ว่าเอ่อบางทีเอ่อหนูจะเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนงานแฟร์ค่ะพี่ที่ว่าจะจะมีผู้เข้าร่วมเยอะๆเลย แต่ทีเนี้ยการที่มีผู้เข้าร่วมเยอะอะค่ะ คือ ดี เจ ไอ อ่ะเขาไม่ได้วัดจากรายชื่อที่มีคนมาเซ็นเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้เขาวัดจากจำนวนคนในรูปภาพอะค่ะพี่ ก็คือวัดจากจำนวนคนในรูปภาพและคนในรูปภาพอะค่ะ ต้องเอ่อเหมือนกับเข้ามาดูที่บูธของเรา ก็คือจะไม่ได้วัดจากว่าเราไปถ่ายรูปของลูกค้าท่านอื่น ๆ ที่ดูบูธอื่น หรือว่าดูแสดงสินค้าตัวอื่นอยู่ เขาก็จะไม่ได้วัดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างบางเอ่อที่ได้รับ feedback มาจากทาง ดี เจ ไอ บอกว่าบางบางที่ลงมาแบบเป็นร้อยเลย แต่ว่าพอเป็นรูปที่ส่งมาเนี่ย คือเหมือนเขายืนอยู่กับทางอื่น ก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ในให้ความสนใจกับตัวสินค้าของเรา เพราะฉะนั้นเขาก็จะตีตกกลายเป็นไม่ผ่านไปอะค่ะพี่ อันนี้ทางตัวแทนมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
สวัสดีค่ะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรดโชว์ค่ะ อืมก็คือว่าสรุปแล้วอ่าจะวัดจาก จำนวนคนในรูป เท่านั้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเอ่อเหมือนกับว่าวัดจากจำนวนคนในรูปเลยว่าเขาอ่ะมาให้ความสนใจเกี่ยวกับงานงานตัวที่เป็นโดรนของเราขนาดไหนเพราะว่าอย่าง ที่ feedback กลับมาที่เขาส่งกลับมาค่ะแบบบางทีก็เป็นแบบลูกค้าที่เดินผ่านอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่สามารถนับให้เป็น ไม่สามารถนับให้เป็น เอ่อลูกค้าที่เข้ามาชมสินค้าของเราได้อะค่ะ
ค่ะแล้วเวลาที่จะส่งให้ พี ดี เอ ดูก็คือเราเราก็ส่งเป็นอ่าเป็น รูป ในงานทั้งทั้งหมดที่ที่มีผู้ที่มาสนใจโดรนจริงๆอย่างนี้ถูกไหมคะเฉพาะรูปนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อแต่มี บหรือบางอย่างถ้าเป็นงานใหญ่แล้วทางตัวตัวตัวแทนเองอะค่ะได้ขึ้นไปพูดโชว์บนเวทีแล้วแบบตรงข้างหน้ามันมีคนเป็นร้อยเลยอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นการแบบฟังผลิตภัณฑ์ของเราได้เหมือนกันค่ะ
แล้วแล้วถ้าขึ้นขึ้นไปพูดบนเวทีเนี่ยค่ะเอ่อจำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์หรือโลโก้ของ ดี จี ไอ ขึ้นไปด้วยไหมคะหรือว่าแค่แค่เป็นตัว
มีมีมีได้จะดีเลยค่ะเพราะว่าถ้าคือถ้าโดรนยกไม่ไม่ไหวหรืออะไรแบบเนี้ยจะเป็นตัวเป็นธงก็ได้ค่ะที่เป็นแบบว่าอะไรก็ได้ที่แสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของ ดี เจ ไอ Agriculture อะค่ะ
โอเครับทราบขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ โอเคค่ะถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้ววันนี้รบกวนทุกท่านเท่านี้ค่ะ ยังไงขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
นี่ราคาเนี่ยมันมาอย่างนี้ตลอดไหม